มานี่เมนู รายการทั้งหมดนี้เลย สามสิบเก้าบาทกำลังเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาอะไร สวัสดีค่ะ มาพบกับเอกแล้วนะคะ ที่ช่อง ช่อง
เจอนี่
นัตตี้เจนนี่ค่ะ ก็วันนี้นะคะ จะพาไปกินอีกแล้ว จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะ เพราะว่ากินตลอดเวลา <laughs> ก็วันนี้จะพามากินแถว พุทธมณฑลสายห้านะคะ ชื่อร้านว่า ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก เย้
มีโปรโมชั่นอยู่
มันมีโปรโมชั่นอยู่นี่ร้านนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปจอดรถกันก่อน จะมีที่จอดรถนะ นู่นทางด้านนู้นเลยนะคะ ก็ คนเยอะแล้วก็ตอนนี้โปรโมชั่นด้วย <laughs> หิวแล้วก็เดี๋ยวเราไปแนะนำเมนูอาหารกันนะว่า ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอะไรบ้างตามกันไปเลยค่ะ ก็ก่อนลงไปก็ปิดแมสก่อนเนาะ มีโปรโมชั่นโควิด แต่เราก็ต้อง save ตัวเองด้วยนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราตามเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะเป็นเทศกาลโควิดนะ ทุกเมนูเลย สามสิบเก้า บาท ว่าไปแล้ว เทศกาลโควิดทุกเมนู สามสิบเก้า บาท สามสิบเก้า บาทจริงๆด้วย แต่ว่าที่แบบ Amazing นะมีเมนูนี้ เป็นกุ้งแม่น้ำ สามสิบเก้า บาทนะ เดี๋ยวไปไปดูนะว่ามันจะใหญ่ไม่ใหญ่นะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันค่ะ นั่งข้างนอกข้างใน ข้างในก็ได้ เยอะมากๆทุก คนอันนี้กี่เมนู ประมาณสิบกว่ารายการปะ ยี่สิบไหม ไม่รู้ว่าดูเองแล้วกันแบบเยอะมากๆนะแต่ว่าทุกเมนูเนี่ยแค่สามสิบเก้าบาทเองแล้วก็โดยเฉพาะนะนี่ กุ้งแม่น้ำอันนี้ก็สามสิบเก้าบาทเนาะก็เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามากินกันนะเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเรามาชิม เลือกไม่ถูกเลยกินกุ้งแม่น้ำก่อน กุ้งแม่น้ำแบบไข่แบบว่า ดูดิ ตัวหก อืม น้ำลายจะไหล ใส่ไป หืม มันอร่อย ชิม อืม อร่อย อันนี้หอยนางรม อืม
โอ้โหแต่มันตัวเล็ก
แต่ว่า มันจะตัวเล็กหน่อยแต่ว่าสด แล้วก็หวานอร่อย นี่เดี๋ยวเรามาชิมทอดมันกุ้ง อืม ถือว่าโอเคไม่ขี้เหร่
ห้าบาทเองขายมาเริ่ม
อืม อ๋อมีอันนึงอ่ะเมื่อกี้เราแอบชิม เราแอบชิมน้ำน้ำจิ้มอืมอันนี้แซลมอนปลาร้าเป็นยำ
เลือกได้นะไม่ใส่ปลาร้าก็ได้
มันเลือกได้นะละหรือไม่ละ
ไม่ไม่ไม่ใส่ปลาร้า
ใช่ แต่เอะได้กินแบบปลาร้า อืม อร่อยเหมือนแบบใส่ข้าวคั่วด้วยอ่ะ สามสิบเก้าบาท เดี๋ยวชิมกุ้งอบวุ้นเส้น น่ารักเชียร์มาสองตัว อืม รสชาติเขาจะไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่แต่ว่าก็ มีรสหวาน เค็ม อันนี้อร่อยเด็กๆก็น่าจะชอบเนาะอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่ามีกุ้งด้วย แต่ว่าถ้าใครจะกินแบบกุ้งอบวุ้นเส้นปูก็มีนะมาน่ารักเชียร์ มาเป็นกันเชียงเลย ก็ถือว่าโอเคนะอย่าลืมสั่งเมนูนี้ หอยแมงภู่ ดูดิ ปูป๋า ใหญๆ แต่น้ำจิ้มที่เนี่ยเขาเด็ดเนาะ น้ำจิ้มอร่อยชอบ อ๋อไม่ใช่ อันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลา นี่ เขาเอาน้ำปลาราดมาแล้วนะ อืม กรอบ อืมอร่อย ปลากระพงทอดน้ำปลาอร่อย เดี๋ยวจะลองชิมหมดทุกอย่างก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกินได้กินแล้ว นี่ อันนี้จะเป็น ยำหอย แมงภู่ใส่ไข่
เออ
อืม เอานี้อีก
กินอันนี้ให้หมดเลย เยอะมากเลย
อันนี้อร่อย
เราใครชนะ
อ๋อ เพื่อนๆที่ร้านเนี้ย ดีนะเขารับโครงการของรัฐบาลด้วยนะ มี เราชนะ แล้วก็จะมีคนละครึ่ง อันนี้สามารถเข้ามาใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้เลยนะ บอกเลยว่าดีมากๆ แล้วก็นี่เลย ยังไม่หมดอีก <laughs> สั่งมาอีก ก็อันนี้ ปลาทู ต้มยำปลาทู แบบ ปลาทูทั้งตัวนะ ชิมน้ำซุปก่อน อืม จัด เนี่ยข้าวอร่อยเลยแบบกินกับข้าวมะนาว โอ้ น่ากินมากๆ ที่นี่เขาแบบน้ำจิ้มแซ่บ กินไข่เลยดีกว่า อืม อร่อย
ครับ
มื้อนี้ต้องยอมอ้วนนะทุกคนอร่อย เดี๋ยวลองกินอีก อืม นี่เลย ชุดเพื่อสุขภาพ หมู ปลาร้า ผักเครื่องเคียงอันนี้
เคยกิน
เป็นหมูแบบ เป็นหมูแบบนี้เลย
ตัวเอ๊ะ ดูได้นะครับ
ปลาร้าอย่างนี้ยังไม่เคยกินอ่ะ
ลองกินดู
ไม่เคยกินแบบเนี้ย ลองเลยเหรอ
แล้วก็กินมะเขือตาม
อืมก็เค็ม
ก็กินอยู่
ๆอืมเหนียวนิดนึง แต่น้ำพริกปลาร้าเขาอร่อย เพื่อนก็กินแก้มกับผัก น้อยหมดเลยเหรอ สามสิบเก้า บาทเช่นกัน อันนี้เป็น ปูผสมกะหรี่ อร่อย มาเป็น ก้ามเลยกันเชียง อืม ชิมอย่างนี้อย่างอร่อยให้ดูก่อนเนาะ อืมหอยจ้อ
แสดงว่าห้อยจ๋อ
หอยจ้อ อืม น้ำจิ้มอร่อย เนื้อร้อยเลย ไม่หมดเหรอ หมูแดดเดียว
ช้อน
อืม ซอสพริกอร่อย แล้วหมูแดดเดียวเขาอ่ะไม่แข็ง เข้าเนื้อรสชาติดีร้านเนี้ยแนะนำ มาก็ประทับใจแล้ว นี่มาเนี่ยอันนี้สามสิบเก้าบาทเหมือนกันค่ะ ต้องบอกเป็นระยะนะเดี๋ยวเพื่อนจะแบบเฮ้ยมาสามเก้าบาทจริงหรือเปล่าสามสิบเก้าบาทลวกดีมากเมื่อกี้สั่งหอยแครงลวกมาด้วยเพราะว่าชอบกินหอยแครง โอเคก็ ไฮไลท์ แบบติ๊กที่เป็นไฮไลท์ที่เป็นแบบเขาติ๊กเป็นดาวอ่ะติ๊กทุกอันเลยก็มาก็ลองติ๊กดูนะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เอามาเนี่ยคือชอบหมดเลยนะเอาเอาจริงๆแล้วก็อันนี้ก็เป็นธรรมดาเมนูปกตินะแต่ว่าอยากกินเฉยๆเป็นแซลมอนเนาะ ก็ถ้าเพื่อนมาก็ ลองเลือกดูว่าชอบเมนูไหนแต่แบบอันเนี้ยเด็ดมาก ตัวใหญ่มันไม่ใช่แบบตัวเล็กเหมือนที่เราโฆษณาได้เราก็เลยลองมาดูว่ามันแบบใหญ่จริงไหมใหญ่จริงๆสามสิบเก้าบาทไม่ต้องไปกินแบบแพงเนาะโอเคก็ขออนุญาตไปทานก่อนละกันนะคะนะคะ ข้าวเยอะแล้วกันวันนี้แบะมาแล้วอ่ะ เอาไหม ด้วย เมนูสุดท้ายก็คือนี่เลยหอยนางรมเกาหลีแต่ว่าเมนูเนี้ยเพื่อนๆอ่ะ ไม่มีใน ออเดอร์ที่สั่งนะ ก็คือถ้าสมมติว่าจะรับเป็นเมนูเนี้ย ก็คือแจ้งพนักงานได้เลยว่าเอาเป็น หอย นางรมเกาหลีนะคะ ก็จะได้มาแต่ว่าจริงๆอ่ะมันจะมีตัวใหญ่กว่านี้นะ ตัวละ สามสิบเก้า บาท แต่ว่าอันเนี้ยพอดีว่ามันหมดก็เลยได้ไซส์เล็กมาสองตัวเนี่ย ก็คือราคา สี่สิบเก้า บาทค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลย อืม หอยนางรมเราอร่อยกว่า
อ่ะสุราษฎร์อร่อยกว่า
อืมข้าวสุราษฎร์มากแต่ถามว่ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่มันก็ แต่ไม่คาวนะสด แต่ว่าหอยบ้านเราจะรู้สึกว่ามัน เขาบอกไงดีอ่ะ มันดูแน่นอ่ะ ตอนนี้มันจะหลวมหลวมดู แต่มันก็อร่อยนะ มันดูแบบรื่นเรื่นอย่างเงี้ย อืม ก็ดี อร่อยมาก็อย่าลืมสั่งนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพามากินอาหารอร่อยๆนะคะ แถวย่านพุทธมณฑลสายห้านะคะ บอกเลยว่าอิ่มมากๆเลย แล้วก็ได้หลากหลายเมนูมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากลองตามรีวิวเอมานะ ก็มาได้เลย เดี๋ยวเอจะลงพิกัดนะคะ เส้นทางไว้ด้านล่างคอมเมนต์นะ หรือว่าจะมีข้อซักถามอะไรก็ ทักมาใต้คอมเมนต์เอได้เลย จะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เอขออนุญาตลาไปก่อนนะ คลิปหน้าพากินพาเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้เยอะนะคะ เดี๋ยวนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย อิ่มมากๆ เดี๋ยวเราจะใช้นะคะ แอปเราชนะนะ อันนี้เหลือยอดเงิน เก้าร้อยหกสิบ บาทนะ เดี๋ยวเราใช้ ชำระค่าใช้จ่ายมื้อนี้กันเลยค่ะ